เจอน้องเคลอ่ะ เคลเองโดนแน่ นี่แน่ มาบอกเลยว่าไม่ได้ hack map แต่มันเห็นตัวแดงๆจะไว้ใจได้กาแทงทะลุกำแพง <laughs> เอาละฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mobydick Channel ฮะตอนนี้เราอยู่กันในเกม Home Sweet Home Survive อีกแล้วสำหรับคลิปนี้ผมจะทำการรีวิวตัว spector ตัวแรกและนั่นก็คือเจ้าผี belle ผีนักศึกษาสาวแสนสวยของเราก่อนอื่นเรามาดูกันทางด้านของ status แล้วก็ทางด้านของ passive ส่วนตัวของเธอก่อน status ของเธอเธอจะมีความแข็งแรงอยู่ที่ 2 ขั้น ความเร็วในการเคลื่อนที่อยู่ที่ 3 และการซ่อนเร้นอยู่ที่ 4 ต่อมาเราจะพาทุกคนไปดูทางด้านของทักษะของเธอนั่นคือทักษะประตูเลือด เมื่อใดก็ตามที่ทางด้านของ belle กดใช้งานทางด้านของทักษะประตูเลือด มันจะทำให้ตัวของ belle นั้นไปอยู่ใกล้กับผู้รอดชีวิต1คนแบบสุ่มโดยทันที นอกจากนั้นยังไม่พอเธอยังมี passive ส่วนตัวที่มีชื่อว่ากระหายเลือด เมื่อใดก็ตามที่เธอทำการโจมตีผู้รอดชีวิต จะทำให้เธอสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น 10 วินาที และนี่คือทักษะส่วนตัวทั้ง2แบบของเธอ เดี๋ยววันนี้เราจะได้ให้ดูด้วยสักหนึ่งเกม ถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วเราไปดูรูปเกมพร้อมๆกันเลยฮะ ปกป้องพิธีหรือกำจัดผู้รอดชีวิตทั้งหมด นี่เล่นมายังไม่เห็นมีใครแม่งปั่นเครื่องทำเครื่องทำพิธีเสร็จสักคน เอาละฮะแล้วตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อย เราเจอกับสตรีมเมอร์1หล่อ1 EA นั่นคือน้องเคลพีเค เราต้องเชือดเขา เชือดเขาให้แดดิ้นยังไงล่ะ อยู่ไหนกัน พวกเด็กดื้อทั้งหลาย อยู่ตรงนี้หรือเปล่า หวัดดี belle ใครๆก็อยากหวัดดี belle หวัดดีนี่นะเจนค่ะ เจนค่ะ หนูชื่อเจน มากระดุนและมากระโบ <laughs> หัวแกวิ่งไปนู่นแล้วนางเจน แกหนีฉันไม่ได้หรอกนางเจน แกโดนฉันแน่ แกกิน stamina อย่างนั้นเหรอ นางเจน เอ้ย อยู่ไหนนางเจน หลบตรงนี้เหรอแกคิดว่าแกจะหนีฉันพ้นอย่างนั้นเหรอ ฮะ นางเจน เจนมันมุดท่อมุดรูไปแล้วมั้งน่ะ มันอยู่ห้องนี้ ฉันได้ยินเสียงมัน อยู่ไหนนะ อยู่นี่ล่ะเจน เจนค่ะเอ้ยบ้าเอ้ย นางเจน แกจะหนีฉันไปไหน เรียบร้อยตายซะหนึ่งศพ เฮ้ย <laughs> มีคนกำลังประกอบพิธีอย่างนั้นเหรอ อ้าวมาตามเมียเหรอจ๊ะไอ้เต็ม มาตามเมียเหรอ มาตามเมียเหรอ มาตามเมียเหรอมาตามเมียเหรอย่อทำไม <laughs> ตาย รักเมียก็ไปอยู่กับเมียซะ <laughs> แต่จริงเจไม่ต้องมาช่วยมันก็ได้นะมันไปเกิดเองได้ดิ ตรงนู้นอย่างนั้นเหรอ โอ้โอ มีคนอยู่ด้านบน อยู่ไหนนะ อยู่ตรงนี้หรือเปล่า พี่เคลของเราอยู่ไหนไม่ทราบครับ อยากจะฆ่าสตรีมเมอร์ที่ชื่อเคลเหลือเกิน อยู่ไหน อยู่ไหน No เอ ตายไปสองศพ มาเล่นกันเถอะ อยู่ไหนนะ เอ อยู่ไหนนะ อย่าหนีพี่ให้ยากเลย มาให้พี่ฆ่าซะดีๆ ท่านแน่ แอบเนียนกันจริงๆเลยนะ อยู่ไหนโอ้โห โอ้โอ เนียนเหรอจ๊ะ เนียนเหรอจ๊ะน้องเจน <laughs> เอ้ยบ้าเอ้ยไม่โดน พังไปหนึ่ง มันหลบพี่ไม่พ้นหรอกจ้ะ พัง เห็นอีกคนหนึ่งแอบอยู่ใกล้ๆนะ นี่แน่ มาบอกเลยว่าไม่ได้แฮกแมปแต่มันเห็นตัวแดงๆจะไว้ใจได้กาแทงทะลุกำแพง <laughs> เชือดนิ่มๆ เชือดนิ่มๆ สวัสดี สวัสดี หนูนิพานี่แหละที่เราตามหา น้องนิพาคนเห็นหมี หนีพี่ไปไหนน้องนิพาอันแน่ ชุกอย่างนั้นเหรอได้เลย นี่หนึ่งที จิ้มตัวไปหนึ่งที วิ่งเหรอครับผม มีสตามิน่าเหรอ จะสู้เปล่า จะสู้หรือเปล่า หนูนิพาเฮ้ยโดนไปอีกหนึ่งที สวัสดี วางสายสิญจน์เหรอจ๊ะ วางสายสิญจน์เหรอบอกเลยว่าพี่มีเกาะทองครับน้อง <laughs> พี่มีเกาะทองครับน้อง สายสิญจน์เองมาทำอะไรข้าไม่ได้หรอก นี่แหละตายซะ เฮ้ย เชือด หนูนิพา หนูอยู่ไหน หนูนิพา มีคนอปัทเยอยู่ มีคนอปัทเยอยู่ จ้าเอ๋อปัจชเยอปัจเทเทนา อปัจชยาอปัจเทเทเธอ พี่มีเกาะทองไอ้น้อง พี่มีเกาะทองไอ้น้องอะไร อะไร <laughs> เอ้ย หมุนไปคนเดียวเหรอ นี่แน่ จ้วงวิทจ้วงแทง ยังไม่มีใคร มันยังไม่มีใคร อยู่ตรงนี้สินะ ผมจะไม่ใช่วาร์ปนี่แน่เฮ้ยจ้วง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 ตาย อยู่ไหนกดทุบนี่แน่ทุบโชว์ไปหนึ่งที กุชชี่เบล ผู้ชายที่ชื่อเคลเขาอยู่ไหนนะ จ๊ะเอ๋ น้องเคลสุดหล่อ จะมารับศพดวงวิญญาณของเพื่อนไปอย่างนั้นเหรอพี่ไม่ยอมง่ายๆหรอกนะน้องเคล หนึ่งที อย่ามาโอยใส่ อะไร หลอกพี่ไม่ได้หรอกไอ้น้องมาเลย <laughs> ตาย ตายซะให้รู้แล้วรู้รอด ตายซะให้รู้แล้วรู้รอดแล้วจะไปกอดกับใครก็เชิญ <laughs> ตาย <laughs>